สวัสดีค่ะพบกับที่นี่ไทย พี บี เอส กับดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้วันสุดท้ายในการทำงานของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรในฐานะผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเกิดอารมณ์ที่หลากหลายตลอดทั้งวันนะคะช่วงเช้าเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาที่ ดี เอส ไอ เรื่องต่ออายุสัมปทานให้กับ บี ที เอส ช่วงบ่ายกลับมาเซ็นหนังสือลาออกที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนะคะขณะที่ข้าราชการกทมให้กำลังใจ เกิดความซาบซึ้งและเกือบจะกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ค่ะ
นายครับกลับมาใหม่นะครับนาย กรุงเทพมหานครนะครับ
ใช้เวลาร่ำลาข้าราชการและสมาชิกสภากรุงเทพมหานครอยู่พักใหญ่นะคะหลังจากที่ลงนามหนังสือลาออกจากตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครอย่างเป็นทางการซึ่งจะมีผลหลังเที่ยงคืนวันนี้ค่ะ โดยด้านหลังเมื่อสักครู่นะคะของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ก็จะเห็นคุณธีรชนมโนมัยพิบูลแพทย์หญิงมาลินีสุขเวชชวรกิจคุณทยาธิปสุวรรณทีมผู้บริหารกรุงเทพมหานครฝ่ายการเมืองร่วมกันร่ำลาข้าราชการและสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามที่เห็นในภาพนะคะเพราะว่าต้องพ้นจากตำแหน่งไปตามผู้ว่าการลาออกก่อนครบวาระหนึ่งวันทำให้การเลือกตั้งผู้ว่ากทมจะต้องเกิดขึ้นภายในหกสิบวันตามกฎหมายคาดการณ์ว่าจะเป็นวันที่สามมีนาคมซึ่งต้องรอฟังจากกรรมการการเลือกตั้งอีกครั้ง แต่ช่วงเช้าดูจะตึงเครียดเล็กน้อยนะคะที่ต้องไปรับทราบข้อกล่าวหาที่กรมสอบสวนคดีพิเศษกรณีทำสัญญากับ บี ที เอส ว่าอาจจะขัดกับประกาศคณะปฏิวัติฉบับที่ห้าสิบแปดที่ระบุให้เป็นอำนาจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเบื้องต้นหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหายืนยันจะฟ้องกลับอธิบดี ดี เอส ไอ ด้วย เวลารับทราบข้อกล่าวหากับสอบปากคำเพิ่มเติมประมาณสองชั่วโมงค่ะ
เมื่อวานวันก่อนนะครับ ผมไปกราบเจ้าอาวาสวัดธรรมมงคลสุขุมวิทร้อยหนึ่งนะครับ ท่านให้สติผมครับ ท่านบอกผมว่า ผู้ ผม อยู่ในตำแหน่งนี้เนี่ย ต้องหนักแน่นเหมือนแผ่นดินครับต้องอดทนครับ แผ่นดินเป็นที่ตั้งของสิ่งดีๆในชีวิต แต่ในขณะเดียวกัน แผ่นดินก็เป็นที่รองรับสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ เป็นปฏิกูลอีกด้วย เป็นเพราะว่าต้องอดทนต้องหนักแน่น ผมพร้อมครับ
หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์และทีมงานพรรคประชาธิปัตย์จะเริ่มต้นหาเสียงกันวันที่สิบเอ็ดมกราคมนี้ค่ะ